นับมื้อนับเว็น ของบางอย่างที่เคยมีให้เห็นตามธรรมชาติ ตามทุ่งไร่ปลายนา เหมือนสมัยเรายังน้อย ก็นับวันสิหายาก หรือว่าอาจสิบ่มีให้เห็นอีกต่อไป ตามความเจริญของบ้านเมือง นี่คือดอกส้มฮุ่ง บางที่เรียกว่าดอกไข่เน่า บางที่เรียกคำมอกหลวง สมัยน้อยๆ เราสิเห็นบ่อยๆตามทุ่งไร่ปลายนา แต่ว่าสมัยนี้ก็สิหาเบิ่งยากขึ้น ก็สิมีให้เห็นตามสวนสาธารณะบางแห่ง หรือตามอุทยานที่คนปลูกเอาไว้ ต้นนี้ก็ปลูกมาสิบกว่าปี ตอนที่ซื้อมานั้นซื้อมาจากร้านต้นไม้ข้างทาง ต้นน้อยๆสูงประมาณสองคืบ เอามาปลูกไว้เพราะว่าความชอบของเจ้าของ ผ่านมาตอนนี้ก็ออกดอกให้ชื่นชม โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมของทุกๆปี ดอกเขาสิมีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆหอมชื่นใจ ตอนบานใหม่ๆก็สิมีดอกเป็นสีขาวปนสีเหลืองอ่อนๆ ต่อมาก็สิเป็นสีเหลือง แล้วก็สิเป็นสีส้ม หลังจากนั้นเขาก็สิหล่นจากต้น ถ้าเราเอาดอกเข้าไปไว้ในตู้เย็น ตอนเปิดตู้เย็นออกมาก็สิมีกลิ่นหอมชื่นใจ นี่ก็คือต้นไม้ที่มีความสวยงามให้ร่มเงา เป็นตาปลูกไว้ประดับบ้าน เอาไว้เยียวยาจิตใจ ดอกส้มฮุ่ง